House View ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เรายังคงแนะนำการลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาด หลังจากที่เมื่อคืนนี้ราคาหุ้นกลุ่มดังกล่าวได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างโดดเด่น จากข่าวเชิงบวกของสหรัฐ ที่จะถอดถอนข้อเสนอภาษีชิ้นส่วนอุตสาหกรรมพลังงานลมและแสงอาทิตย์จากจีน แต่อย่างไรก็ตามการทยอยยกเลิกภาษีเครดิตสำหรับการลงทุนในพลังงานสะอาดนั้น ยังมีแนวโน้มที่จะถูกบังคับใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเรามองว่าแรงกดดันในประเด็นนี้ไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งการเติบโตของกลุ่ม Clean Energy ในระยะยาวได้ค่ะ ส่วนทางหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเมื่อวานนี้ถูกเทขาย ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีปรับตัวเพิ่มขึ้น หลังวุฒิสภาสหรัฐผ่านร่าง One Big Beautiful Bill ซึ่งมีแนวโน้มที่จะทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่า สามจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ในอีก สิบ ปีข้างหน้า และด้วยความกังวลด้านสถานะทางการคลังของสหรัฐดังกล่าว ได้หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมานั้นพบว่าตำแหน่งงานเปิดใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาด ชี้ว่าตลาดแรงงานยังคงไม่มีสัญญาณอ่อนตัว ส่วนดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตก็ขยายตัวได้ดีค่ะ สะท้อนว่าเฟดอาจไม่จำเป็นต้องรีบลดอัตราดอกเบี้ยจากความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ค่ะ ส่วนทางด้านเศรษฐกิจจีนดูเหมือนสภาพแวดล้อมทางการค้าจะดูดีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ จากดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนที่รายงานโดยไฉซิน เร่งตัวขึ้นมาสูงกว่าคาด และยอดคำสั่งซื้อสินค้าก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นกันค่ะ ขณะที่เรายังคงชื่นชอบหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีน เนื่องจากได้รับประโยชน์จากการสนับสนุนของภาครัฐค่ะ